ในข้อ 9a ครับ บอกว่าวงกลม Q วงกลมเนี่ยมันจะเรียกชื่อตามจุดศูนย์กลางใช่ไหม ดังนั้นตอนแรกลูกก็วาดภาพมาจุดศูนย์กลางก็จุด Q นะครับ เขาพูดถึง ABCD เนี่ยเป็นจุดบนเส้นรอบวงนะ เขาบอกว่ามุม AQB เป็น108องศา อ่ะ ครูให้ตรงนี้เป็นจุด A AQB B ก็เป็นจุดบนเส้นรอบวง ตามที่โจทย์กำหนดนั่นแหละ ABCD เป็นจุดบนเส้นรอบวง มุม AQB เป็น108ถ้ามาถึงตรงนี้มันเพิ่งจะแค่90นะต้องเกินมาอีกหน่อยหนึ่ง เนี่ย B ก็อยู่นี่ ตรงนี้ก็เป็น108 108องศาเนี่ยครับ ในภาพนี้เห็นไหมตรงนี้108องศานะ ต่อไปครับ มุม CQD เท่ากับ60อ่ะครูให้ C อยู่ตรงนี้ นะครับ C Q มาถึง D เนี่ยต้องโตเป็นมุม60อ่ะเราก็เลือกตำแหน่งของจุด D ให้เหมาะๆอ่ะให้มองดูแล้วเนี่ย ความโตของมุมตรงนี้ประมาณสัก60โอเคนะครับ งงๆอะไรกับภาพที่วาดขึ้นมาไหมครับ โอเคนะ เขาอาจจะกำหนดมา ไม่ใช่แค่2ส่วนก็ได้ อาจจะกำหนด sector มา3ส่วนก็ได้ มากกว่านี้ก็ได้ ตอนนี้ข้อนี้เอาแค่2ส่วนนี้ก่อน นะครับ เขาบอกพื้นที่ของ sector AQB นี้มาครับ บอกพื้นที่ส่วนนี้มาครับ ว่าเท่ากับ540เนี่ยที่ครูใส่กรอบแบบนี้ไว้เนี่ยหมายถึงพื้นที่ นะ 540
อ๋อ แล้วมันเท่าไหร่นะครับ
พื้นที่ตรงนี้เป็น540
ที่เลยครับ
ครับ ก็ถามพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ฮัลโหล
โอเค
ขอใหม่นะคะวันที่เท่าไหร่นะคะ10ค่ะ
นะครับ เขาให้พื้นที่ของ sector ตรงนี้มานะ แล้วถามหาพื้นที่ sector CQD ครับ ถามหาพื้นที่ sector ส่วนนี้ครับ เนี่ยครูก็เลยตั้งไว้ว่าเป็นอย่างนี้ เห็นนะ ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นครับ ลูกเอาสัดส่วนของพื้นที่ sector เทียบกันก็จะเท่ากับสัดส่วนของมุมของมันเทียบกันด้วยครับ ลูกอยากได้พื้นที่ sector CQD พื้นที่ sector CQD ส่วนด้วย พื้นที่ sector AQB เมื่อเทียบพื้นที่ sector มันจะเป็นสัดส่วนเดียวกันกับ สัดส่วนของมุม เอามุมที่รองรับมันนะครับ มุมที่รองรับ พื้นที่ sector CQD ก็คือ 60 องศา เท่ากับมุม CQD นะครับ ขนาดของมุมที่รองรับ sector เอามาเทียบกันนะครับ ข้างล่างก็ต้องเป็น ขนาดของมุมที่รองรับ sector AQB ก็คือมุม AQB แบบนี้งงไหมลูก พอนึกเหตุผลไม่ออกว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ลูกลองนึกภาพ ว่า สับมันเป็นชิ้นย่อยๆ ให้แต่ละชิ้นเนี่ยมีมุมที่จุดศูนย์กลางเป็น1องศา1องศา ลูกจะตัดได้360ชิ้นนึกออกไหม ตรงเนี้ย คือ108ชิ้น มันถึงจะได้108องศาก็คือ108ชิ้นใช่ไหม ตรงเนี้ย60ชิ้น พอนึกออกยังครับ ดังนั้นพื้นที่ของตรงนี้คือพื้นที่ของ60ชิ้น พื้นที่ของตรงนี้คือพื้นที่ของ108ชิ้น ดังนั้นมันก็เลยเป็น สัดส่วน ของจำนวนชิ้นเนี่ย มันก็เท่ากับสัดส่วนของตัวมุมไปด้วยเลยครับ พื้นที่ sector เทียบกัน นะก็คือพื้นที่ของ ชิ้นเล็กๆที่ชิ้นละ1องศาเนี่ย อันนี้60ชิ้น อันนี้108ชิ้น ซึ่งมันก็จะไปตรงกับตัวมุมนั่นแหละ60กับ108อ่ะแทนค่ากันเลยนะครับ ที่ sector CQD ที่ต้องการ ส่วนด้วยพื้นที่ sector AQB คือ 540 จะเท่ากับขนาดของมุม CQD 60 องศา ส่วนด้วยขนาดของมุม AQB คือ 108 องศา งั้นลูกก็ย้าย 540 ไปฝั่งนู้น ก็จะได้พื้นที่ sector CQD เท่ากับ 60 ส่วน 108 คูณด้วย 540 ตัดทอน 5 ครั้ง 5 ครั้งคูณ 60 ก็ 300 หรือบางคนอาจจะตัดโดยวิธีอื่น แม่ 12 ตัด 12 5 12 9 9 ขึ้นไปตัด 9 6 54 ก็ 60 5 คูณ 60 ก็ 300 จะได้ 300 เหมือนกัน 300 ตารางเซนพื้นที่ sector เทียบกัน เท่ากับขนาดของมุมเทียบกัน สัดส่วนพื้นที่ sector เทียบกับก็จะเท่ากับสัดส่วนของมุมที่รองรับทีนี้ลูกฟังต่ออีกนิดหนึ่งนะ นอกจากพื้นที่ sector สัดส่วนของพื้นที่ sector สัดส่วนของมุมที่จะเท่ากันแล้ว ลูกเอาตัวนี้มาเทียบกันยังได้เลยลูก ความยาวส่วนโค้งมาเทียบกันก็ยังได้เลย เนี่ยจะไปเท่ากับ CD ความยาวโค้ง CD เทียบกับความยาวโค้ง AB ด้วย ถ้าเขาบอกความยาวส่วนโค้งมา ลูกเอาความยาวส่วนโค้งมาเทียบกันก็ยังได้เห็นนะงั้นเดี๋ยวผมเติมเพิ่มเข้าไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่านี้เราไม่ได้ใช้มันนะ รู้ข้อมูลตรงไหนก็เลือกใช้เอา นะครับ เอาความยาวส่วนโค้งมาเทียบกันก็ยังได้เลย พอดีข้อนี้ลูกรู้เรื่องเกี่ยวกับมุมครับไม่ได้รู้เรื่องความยาวส่วนโค้งเราก็เลยไม่ได้ใช้ตรงความยาวส่วนโค้ง นะแต่ถ้ารู้เป็นความยาวส่วนโค้งเอาความยาวส่วนโค้งมาใช้ก็ได้